อีกแล้ว เขาบอกว่ามีคนอ้างว่าอาจารย์ฟริดบอกว่าละหมาดไม่ได้ก็คือพื้นที่ที่รัฐบาลทำ เราสามารถละหมาดได้หรือเปล่ามีคนอ้างว่าอาจารย์ฟริดเป็นคนตอบว่าละหมาดไม่ได้อ่าลองอ่านคำถามเองสิครับ
พื้นที่ที่รัฐบาลทำไงอ่ะ
อืมให้ให้ให้เงินอะไรเงี้ย หมายถึงว่าให้เงินมาสร้างมั้งอะไรอะไรหรือเปล่าหรืออะไรผมไม่เข้าใจเหมือนกัน
พื้นที่ที่รัฐเออ คงต้องแยกอย่างนี้ระหว่างมัสยิดกับมุศอลลานะ
ครับ
เอามัสยิดก่อน มัสยิดเนี่ย มันมีเงื่อนไขกฎเกณฑ์ของคนที่จะสร้าง บูรณะพัฒนาบริหารจัดการมัสยิดเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้คำว่ายะมุรุมาซายิดัลลอฮิอัลลอฮฺบอกอินนามายะมุรุมาซายิดัลลอฮิมันอามานะ
อืม
อันที่จริงแล้วผู้ที่จะบูรณะพัฒนาบริหารจัดการรวมถึงการสร้างด้วยนะหรือสนับสนุนได้ได้กำลังทรัพย์ด้วย ผู้ที่จะบูรณะพัฒนาจัดการบริหารมัสยิดเนี่ยมันอามานะคือคนที่อีมาน
อืม
เพราะฉะนั้นในกรณีของมัสยิดเนี่ย
ครับ
พี่น้องก็อย่าไปเอาเงินกาเฟรมาทำนะเพราะว่าเราเนี่ยเราสร้างบ้านของอัลลอฮ์สร้างมัสยิดเพื่ออิบาดะห์ให้ให้มัสยิดของอัลลอฮ์เนี่ยใสสะอาดบริสุทธิ์
อืม ครับ อืม
อย่าไป เอาเงินของกาเฟรมาปะปนมาเจือปน ตอนนี้ถ้าเป็นเงินของไม่ใช่เงินของบุคคล เป็นเงินส่วนกลางของรัฐบาล
อืม
เอาเงินส่วนกลางของรัฐบาลก็มีประเด็นที่นักวิชาการอุลามะวิพากษ์วิจารณ์เพราะถ้าเป็นรัฐบาลมุสลิมรัฐบาลอิสลามอย่างในประเทศที่ปกครองด้วยอิสลามแล้วเป็นรัฐบาลอิสลามเนี่ยอันนี้ไม่มีปัญหาเงินของมุสลิมหรือเงินรัฐบาลกลางของของอิสลาม อันนี้แต่ถ้าเป็นเงินของส่วนกลางจากรัฐบาลที่ไม่ใช่อิสลามอันนี้มีประเด็นของการวิพากษ์วิจารณ์เอาละจะจะมองในมุมไหนแง่ไหนก็ว่ากันไปนี่คือคือเรื่องของมัสยิด ส่วนเรื่องของมุศอลลามุศอลลาเนี่ยมันไม่ใช่มัสยิด แต่หมายถึงสถานที่ที่จัดเตรียมไว้สำหรับ การละหมาดหรือกิจกรรมที่เป็นเฉพาะของมุศอลลา อย่างเช่นนบีนำซอฮาบะห์ไปละหมาดอีดที่มุศอลลาไปละหมาดขอฝน ที่มุศอลลา มุศอลลาเนี่ยไม่ใช่มัสยิดแต่เป็นสถานที่ที่จัดเตรียมไว้สำหรับ การละหมาดโดยเฉพาะอย่างนี้
ครับ
ปัญหาก็คือว่า เป็นที่ของมุสลิมก็ได้
อืม
เป็นที่เช่าสิทธิ์เขาก็ได้เพราะเราไม่มีมุศอลลาเองแต่ว่าเราต้องเช่าสิทธิ์
ครับ อืม
หรือเป็นที่ของส่วนกลางก็ได้ หรือรัฐบาล งบแปรยติมาให้มามาสร้างมาทำก็ได้ไม่มีปัญหาแต่ที่ไม่ได้ก็คือไอ้ภาษีบาปอะ
ครับ อืม
ไอ้ภาษีบาปอะภาษีอะไรอะภาษีเหล้าภาษีบุหรี่ภาษีอะไร
ลอตเตอรี่
เออลอตเตอรี่กาเฟตเขายังเรียกภาษีบาปเขายังไม่เอาแล้วเราเนี่ยจะ แหมแล้วไปเอามาถ้าเป็นภาษีอย่างเงี้ยพี่น้องอย่าไปเอามาทำมุศ็อลลา
อื ม ครับอืม
เอามาทำส้วมกันไม่รู้จะขี้ซ้อหรือเปล่า
แล้วก็บางคนเขาอาจจะบอกว่าแล้วเขาจะรู้ได้ยังไงหรือว่างบตรงไหนมันเอามายังไงหรือว่าบางก้อนเนี่ยเขามีเจาะจงเลย
ตอนนี้เขา ตอนนี้เขามีการจัดตั้งเป็นเป็นเป็นงบด้านนี้โดยโดยตรงเลยแล้วก็แปลกซะด้วยสิไอ้งบอย่างนี้ก็พยายามที่จะไหลมาสู่สังคมมุสลิมให้ทุนการศึกษาบ้างจัดอบรมสัมมนาบ้างจัดอะไรต่ออะไรบ้าง
เออเป็น เจาะจงเลยนะอืมอืมอืมครับ อืมในเรื่องของเอ่อศาสนาเนี่ยนะอืม
เออกาเฟรเขาเรียกภาษีบาปคนที่เคร่งครัดในศาสนาของเขาเนี่ยเขาก็ไม่รับนะเขาเรียกภาษีบาปเขาไม่รับ
อืม แต่ผู้รู้บางคนของเรานี่จะจะจะตาไม่ค่อยดีช่วงเนี้ยช่วงช่วงเวลาเงินมาเนี่ยเขาจะจะ สระงง
เออ
เงินอะไรอ่าอ่าไม่รู้
เล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรตาใสแต่พอเยอะๆก็เลยแหมมันมัน
อ่าอ่าอ่า อ่าทำสระงงอะไรอะไร
อันนี้ขอให้แยกก่อนระหว่างเป็นงบส่วนกลางของรัฐบาลหรืองบจากเขตงบที่แปรยติอะไรมาเอาอย่างนี้ไม่ไม่มีปัญหา
อืม ครับ อ่า อ่า อย่างกรมศาสนาอะไรเงี้ยอ่า
เอ่ออย่างนี้ไม่มีปัญหาแต่งบที่เป็นภาษีบาป
อืม
งบที่เป็นภาษีบาปอันนี้อย่าเอามาอย่ามาทำที่ผมบอกว่ามาทำส้วมจะขี้ซ้อหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
ครับ
มันมัน เพราะงั้นที่ที่เดินที่บอกว่าอาจารย์ฟาริดตอบก็ยังไงนะ
อืมอ่าอันนี้อันนี้อ่าอ่าอันนี้นี่นี่นี่
อยู่ไหนอ่ะ อาจารย์ ไปฟังผมตอบเลยที่ไหน
อืม
เงินที่รัฐบาล คงคงไม่ใช่เงินที่รัฐบาลนะพี่น้องคงจะฟัง พลาดหรือเปล่า
อืม
เงินไอ้ที่มันเป็นภาษีบาปเนี่ย
อืม
ภาษีเหล้าภาษีบุหรี่ภาษีอะไรเงี้ยเงินลอตเตอรี่เงินอะไรเนี่ยที่เรารู้เฉพาะอยู่แล้วเนี่ยเงินไม่ถูกต้อง
อืม ครับ
อารามชัดๆอย่างเงี้ย
ครับ